Mommy and Daddy Showtime.
Mommy and Daddy Showtime
คนท้องรวย vs คนท้องจน
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ
คนท้องรวย
อาหาร
อุ้ยลูกหิวแล้วเหรอคะรอเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวอาหารก็มาแล้วค่ะ
อาหารมาแล้วครับ
ขอบใจมากนะคะสมยง
ทานอาหารให้อร่อยนะครับ
อุ้ยวันนี้มีอะไรมั่งเนี่ยมีนม ไข่ดาวแล้วก็ไส้กรอก น่าทานทั้งนั้นเลยลูกหยอดซอสแม็กกี้นิดหน่อย อร่อยมากเลย
คนท้องจน
อาหารเช้าวันนี้ ข้าวสวยร้อนๆกับน้ำพริกแล้วก็ผักสดๆ อร่อย ฟินเวอร์ สด จิ้มน้ำพริก อร่อยมาก
คนท้องรวย
ขับรถ
มาดาม วันนี้จะไปไหนครับ
วันนี้ฉันจะไปโรงพยาบาลเสร็จจากโรงพยาบาลก็ไปสปาต่อเสร็จจากสปาฉันจะไปเดินห้างซื้อของนิดหน่อยจ้าสมยง
ครับผมเชิญครับ
สมยงขับดีๆนะ
ครับผม
ฮัลโหล อะไรนะหุ้นขึ้นเหรอ ได้เทซื้อไปเลย
โอ้ รถคันใหญ่แถมสวยด้วยท่าทางจะนั่งสบายนะน่ะ ของเราก็นั่งสบายติดแอร์ แอร์ธรรมชาติลมเย็นสบาย
คนท้องจน
ขับรถ โอ้ยอะไรอะไรก็หมด เฮ้ยต้องไปซื้อของที่ตลาดแล้วเนี่ย โอ้ย ติดท้อง ฝนก็จะตกแล้วเนี่ยต้องรีบรีบไปรีบกลับ เฮ้ย
คนท้องรวย
คนจับท้อง
วันนี้อากาศดีจังเลย
โอ้ยแม่หนูท้องกี่เดือนแล้วจ๊ะ
ใกล้คลอดแล้วค่ะ
โอ้ หยุด หยุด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  ห้ามจับ
อ้าวทำไมจับไม่ได้
ผมเป็นบอดี้การ์ดจับไม่ได้
ไม่จับก็ได้ไปดีกว่า
อุ้ยพี่ท้องโตจังแฝดหรือเปล่าคะ
โอ้โอ้โอ้
แฝดจ้า
หยุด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 ห้ามจับ
ไม่จับก็ได้ค่ะ
จับไม่ได้
คนท้องจน
คนจับท้อง ใบไม้มันเยอะจริงๆเลยเนี่ย เฮ้ยกวาดเท่าไหร่ก็ไม่หมด โอ้ยปวดหลัง พักก่อน โอ้ย โอ้ย เฮ้ยอึดอัดจริงๆ โอ้ยร้อนจังเลย
อุ้ยหนูท้องกี่เดือนแล้วเนี่ย
8 เดือนกว่าแล้วค่ะ
โอ้ยท้องโตจังเลยเนาะ เป็นผู้หญิงผู้ชายก็ไม่รู้
อุ้ยท้องโตจังลูกแฝดหรือเปล่าคะ
ไม่แฝดค่ะเป็นผู้หญิงค่ะ
โอ้ยท้องโตมากให้คลอดไวๆนะ
ดิ้นไหมคะเนี่ย
ดิ้นมากเลยค่ะ
ตาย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 ตัวใหญ่มาก
อย่าดิ้นเยอะนะคะเดี๋ยวแม่เหนื่อย
ค่ะค่ะ ไม่รู้จักเลยใครก็ไม่รู้โอ้ยปวดท้องจะกดอะไรกันนักกันหนา
คนท้องรวย
เสื้อผ้า
อุ้ยท้องก็โตขึ้นโตขึ้นเสื้อผ้าก็ใส่ไม่ได้เลยอะ อุ้ยเมื่อไหร่สไตลิสต์จะมาสักทีเนี่ย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อุ้ยพูดถึงก็มาเลยนะคะ
ผมมีชุดสวย
ว้าว หุย สวยมากเลยอะสีก็ไฮโซไฮโซ
ใช่ค่ะ
รู้ใจจังเลยนะคะ
โอ้ อ๋อขอวัดตัวอีกนิดหนึ่งมาดาม
ได้ค่ะ
โอเคอู้โอ้ perfect
คนท้องจน
เสื้อผ้าโอ้ยช่วงนี้ท้องเริ่มใหญ่ละ เสื้อผ้าก็ตัวเล็กเล็กใส่ไม่ได้ เฮ้ย เอางี้ละกัน ใส่ของสามีนี่แหละ ตัวไหนดี นี่ตัวนี้น่าจะได้ ใหญ่พอดีเลย
คนท้องรวย
ออกกำลังกาย
เทรนเนอร์ค่ะวันนี้เราจะเริ่มท่าไหนกันก่อนดีคะ
เราจะทำโยคะครับ
โยคะใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ
โอเค
โอเค โอ้ แค่นี้ดูถ้าจะติดพุงนะคะ
โอ้ โอเค
โอเค
อายก โอ้ดีมาก โอเคนั่งครับ
นั่งนะคะ
โอเค
ไงต่อคะ
โอเค อันนี้
อันนี้อ่ะ
หนึ่ง สอง สาม ซ้าย ซ้าย
คนท้องจน
ออกกำลังกาย ออกกำลังกายบ้างดีกว่าแอบดูข้างบ้านมาไม่ต้องเสียเงินจ้างเทรนเนอร์ โยคะ นั่งบ้าง โอ้ยขาตึงจริง1 2 3
Many, many minutes later.
โอ้ย20 นาที เรียกเหงื่อได้ คราวนี้คงคลอดง่ายแล้วลูก
คนท้องรวย
เปิดเพลงให้ลูกฟัง
คุณหมอบอกว่าช่วงนี้ต้องให้ลูกฟังเพลง ลูกจะได้อารมณ์ดีเกิดมาฉลาดงั้นเปิดโมซาร์ทให้ฟังแล้วกัน ใส่ไว้นะลูกนะ เป็นไงมั่งคะลูกเพราะไหมคะ อ๋อไม่ชอบเหรอคะอุ๊ยดิ้นใหญ่เลยอะงั้นเดี๋ยวเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวแม่เปิดก็เซเว่นให้ฟังนะลูกเนาะ
คนท้องจน
เปิดเพลงให้ลูกฟัง ลูกจ๋าเดี๋ยวแม่ร้องเพลงให้ฟังนะ คลอดมาจะได้เป็นเด็กฉลาดฉลาด ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวๆเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวโอ้ ดิ้นใหญ่เลยลูกสงสัยจะชอบเพลงที่แม่ร้องให้ฟัง อุ้ย
คนท้องรวย
ถ่ายรูปตอนท้อง
โพสท่านี้โอเคไหมคะคุณเดวิส
โอเคโอเค โอเค โอเค
แบบไหนคะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายนะคะโอเค
โอเคโอเค ยิ้มหน่อยโอเค โอ้สวยมากสวยมากโอเค อ๋อดีมากดีมาก
มีตากล้องส่วนตัวแบบนี้ก็ดีเหมือนกัน รูปออกมาสวยทุกรูปเลยค่ะ
คนท้องจน
ถ่ายรูปตอนท้อง ถ่ายรูปเซลฟี่ตอนท้องเก็บไว้ดูดีกว่า ตอนนี้8 เดือนแล้ว อู้รูปไม่ค่อยชัดเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก เก็บเอาไว้ดู
คนท้องรวย
หมอทำคลอด
โอ้ยคุณหมอคะน้ำคร่ำแตกแล้ว ลูกจะคลอดแล้วเร็วๆคุณหมออยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเมื่อไหร่จะมาลงเครื่องหรือยังเนี่ยโอ้
คุณหมอมาแล้ว
โอ้คุณหมอเดวิด ฉันจะคลอดลูกแล้วมันท้องแข็งหลายรอบแล้วเนี่ยโอ้ย
อ๋อ โอเคโอเคใจเย็นๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ผมเป็นหมอดีที่สุดในโลก
คุณหมอมาก็ดีแล้วค่ะได้อุ่นใจหน่อย
อืม
โอ้ยแต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้วคุณหมอจะคลอดแล้วโอ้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  โอ้ยดีจังเลยโรงพยาบาลเนี้ยเป็นโรงพยาบาลชั้นหนึ่งมากหมอก็เยี่ยมแถมเจ็บก็ไม่เจ็บนะคลอดแป๊บเดียวเอง ดีนะที่เลือกโรงพยาบาลนี้ยอมเสียเงินเป็นแสนๆเป็นล้านๆฉันก็ยอม
คนท้องจน
หมอทำคลอด โอ๊ยปวดท้อง โอ๊ยยายแมน ยายแมนเร็วๆหน่อย ฉันไม่ไหวแล้ว ยายเร็วๆหน่อย
โอ้ยายมาแล้วยายมาแล้วโอ้
โอ๊ย โอ๊ย ยายไปไหนมาเนี่ยทำไมช้าจังเลย โอ๊ย
ยายประจุบเต้าอยู่จะได้ต้มน้ำ
โอ๊ยจะทำอะไรก็รีบทำยาย หนูไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้
ยาย
แบ
ฉันไม่ไหวแล้วยาย
ง
เมื่อไหร่จะคลอดเนี่ย
แบง โอ้ โอ้
ยาย
แบง
ฉันเบ่งมาเป็นชั่วโมงแล้ว เฮ้ยคนเดียวพอ เข็ดแล้วไม่เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยังเหลืออีกคน
ฮะยังเหลืออีกคน
ได้ แบง Mommy and Daddy Showtime.
Mommy and Daddy Showtime เมื่อกี้นี้นะคะก็เป็นคลิปสนุกๆจากพวกเรานะคะ Mommy and Daddy Showtime ค่ะ สร้างมาเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Bye.
โหหมอตำแยฝรั่งคนแรกในประเทศไทยนะเนี่ย
มาดามวันนี้จะไปไหนครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะ สมยงนะคะ พาฉันน่ะไปโรงพยาบาลก่อน เสร็จจากโรงพยาบาลก็ไปสปา เสร็จจากสปา ฉันก็จะไปเดินห้างซื้อของนิดหน่อยจ้า
อืมได้เชิญครับ
เบื้องหลัง เกิดอะไรขึ้นคะพี่ฝ้ายลืมไปว่าตัวเองสูง
It's not a รถตู้
เออ
ใช่รถตู้นะคะพี่ฝ้าย
ลืมครอบหัว
โอเคเอาใหม่ครับ
อุตส่าห์สมูทแล้วนะเนี่ยนึกว่าจะเทคเดียวผ่าน